ก่อนก็มันก็เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านมานี่ล่ะแต่ก่อนเลยก็ซื้อเอาไม้เล็กๆน้อยๆมาเฮ็ดเอาทีแรกน่ะคิดเฉลี่ยแล้วมันก็ใครก็เฮาไปทำงานต่างบ้านใครก็เป็นอันกินรายวัน
ออเดอร์ก็มีค่ะ
มีตลอด
โอ้มีตลอดเลย โอ้มีรายได้ทุกวัน
ว่ารายได้มันก็ดีกว่ากรีดยาง การจะเฮ็ดอยู่นี่ เจ้าอยากไปไสก็ไปได้
ค่ะ
กลับมาเจ้ามาเฮ็ดเอา
ค่ะ
อันนั้นก็นี่ล่ะโตสำบายใจ
พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่างหมานนะคะช่างทำโต๊ะไม้สวัสดีค่ะช่างหมาน
บ่งาม
สวัสดีค่ะมื้อนี้พิกัดเฮาอยู่ไสค่ะบ้านหยัง
อยู่อันบ้านบัวงามเฮานี่ล่ะครับ
บ้านบัวงามตำบลหยังค่ะตา
ตำบลบัวงาม
ตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดม ตาเป็นช่างหยังค่ะ
โอ้ยเฮ็ดตัวเอาไปโลดมันบ่
ช่างไม้
มันบ่คือตอนเนี้ยสิเฮ็ดครับว่าไม่ก็เฮ็ดมันตัวเนี้ยเอาโลดอยู่ทางในก็ได้
บ่ค่ะ มื้อนี้ย่างเข้ามาแนมเห็นโต๊ะตั้งอยู่ งามเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคือได้มาเป็นช่างไม้เฮ็ดโต๊ะค่ะรายได้ดีบ่
รายได้ก็ว่าพอได้ใช้อยู่ดอกใครก็อยู่เป็นขี้ข้าเขามื้อละ300-400 อยู่
ค่ะ อ๋อดีเนาะค่ะเนาะ
ว่าซั่นล่ะให้
เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ค่ะ
เฮ็ดงานตัวนี้เฮ็ดมา 3-4 ปีแล้ว
3-4 ปีแล้ว เป็นไปมาจังใดจังใดมาเฮ็ดงานใหม่ค่ะ
แต่ก่อนก็ มันก็เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านมานี่ล่ะแต่ก่อนก็ได้ก็ เลย ได้มา ก็ซื้อเอาไม้เล็กๆน้อยๆมาเฮ็ดเอาทีแรกนั่น
ค่ะ
บัดเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เลยมีไม้เข้ามาเขาก็เอาไม้มาส่ง
โอ้หมายถึงว่าบ่ได้เรียนมา
นี่
ประสบการณ์ทำงานจากเฮือนนี่บ่ค่ะ
เฮ็ดบ้านไม้บ้าน
จากเฮ็ดบ้าน แล้วก็เริ่มเฮ็ดจากปีกไม้มาในเล็กๆน้อยๆเขาเห็นฝีมือว่าซั่นซะ
แม่น
โอ้ดีเนาะค่ะ มี ละแวกนี่คือสิมาจ้างช่างหมานเมิดแม่นบ่ค่ะนี่
ก็ว่า แม่นแม่นก็ว่าได้เนาะ
<laughs>
คือจังซี่ล่ะเขาเจ้าก็เอาคนไม้คนหยังมาเฮ็ดนี่
อ๋อค่ะไม้นี่คือหามาเองบ่ค่ะคือสร้างค่ะ
ก็แล้วแต่
อ๋อ
มันไม้ม้วนนี่มันเป็นไม้สีเสียดม้วนที่เฮ็ดโต๊ะนี่
อ๋อไม้สีเสียดบ่ค่ะเฮ็ดโต๊ะ
แม่น
เป็นหยังคือเป็นไม้สีเสียดค่ะ
หนึ่งมอดมันบ่กิน
อ๋อ
ไม้มันก็บ่ผิดกฎหมายอีกไม้ม้วน
ค่ะ อ๋อมอดบ่กินแล้วก็
นี่
เฮ็ดออกมาสีเพิ่นก็งามบ่ค่ะคือจั่งใดอ๋อ สีสันก็งาม
คือจังซี่ล่ะ
ค่ะจั่งใดเนี่ยค่ะ
คือว่า
ค่ะ
เขาเจ้ามาสร้างเฮ็ดเม่งเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อยู่บ้านโคกจังซี่เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดเม่งเฮ็ดหัวลิงหัวลายเขา
ค่ะ
แล้วแต่เขาเจ้าสั่ง
แต่ไม้ก็เป็นไม้อันนี้คือกัน
แม่น ทั้งเที่ยก็เขาแก่ไม้มาให้
อ๋อแต่ส่วนมากช่างใช้ไม้อีหยังก่อค่ะ
เป็นไม้สีเสียด
ไม้สีเสียดอ๋อ ราคาไม้สีเสียดแถวนี้มันหลายบ่ค่ะแต่มาแต่
บ่เขาเจ้าก็เอามาส่งคือกัน
บ่
เพียงแต่ว่า ตีเปียก เอาเปียกมาแล้วก็เฮาก็รับซื้อเอาไม้มัน
ค่ะ คุมื้อนี้งานหลายบ่ค่ะ
ไปเรื่อยๆ อยู่ มีเรื่อยๆ
โอ้ย
นะ
คือมื้อนี้ก็มา เพิ่นมารับออเดอร์อิหยังก็ค่ะ โต๊ะก๋วยเตี๋ยวเนาะ เท่าที่เฮาเห็น ข้างหลังนั่นน่ะค่ะ คืองามแท้ค่ะ ข้างหลังช่างหมานนั่น เป็นโต๊ะสูทเลยบ่ค่ะ
ชุดนี้ก็ 2,200
อ๋อ อยู่ในราคา 2,200
บ่ได้ลงแรงลงหยัง มีแต่เขาไปลงเอาเอง
ให้เขาเจ้าลงเอาเอง คือช่างหมานก็จะเฮ็ดประมาณนี้แม่นบ่ค่ะ มื้อหนึ่งเฮ็ดหลายชั่วโมงบ่ค่ะนี่
ไปเรื่อยๆ จักหน่อยก็มีหมู่ชวนไปไสก็ไป ความอิสระของเจ้าของ
โอ้ เป็นอิสระ มีรายได้ทุกมื้อแม่นบ่ค่ะ ช่าง
คิดเฉลี่ยแล้ว แล้วมันก็ไคกว่าเฮาไปทำงานต่างบ้านอยู่ นำบ้านนอกเขา อันตกมื้อละหนึ่งมันก็ได้รับรายจ่ายมันก็ไคกว่าอันนี้อยู่
ค่ะ
ไคกว่าเป็นอันกินรายวันเขาอยู่
อ๋อ อิสระนำเนาะค่ะเนาะ อยากขี่รถย่างเข้ามานี่อยู่ในทุ่งนาเด้อค่ะ ช่างเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ทุ่งนาเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นความสุขแบบว่าอยู่ในครอบครัว ออกจากไฮ่จากนาก็มาเฮ็ดงานช่างจังซี่บ่ค่ะตา ช่างหมาน โอ้ ออเดอร์ก็มีข้ามปีอยู่บ่ค่ะ คือมีแบบใด
มีตลอด
โอ้ มีตลอดเลย โอ้ มีรายได้ทุกวัน
โอ้ย คิดว่าจะได้เสียอันนั้นเด้นี่
เสียหยังค่ะ
เสียภาษี
โอ้
เสียภาษีพร้อม
เสียภาษี
หลายเนาะค่ะเนาะ ย่างเข้ามาเห็นเศษไม้เศษหยังอยู่หั่น
ก็อันนั้นม้วนน่ะก็ตัดเผาถ่าน
โอ้ สามารถเอาไปเผาถ่านเพิ่มรายได้ได้อีก โอ้ ค่ะ ดีๆ นะคะ ช่างทั้งหมดนี่เฮ็ดจักคนค่ะอยู่นี่
มีผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียวเลย บ่ได้เรียนมา บ่ได้ไปเรียนมาแต่ไสเด้อค่ะ ทุกคน ช่างหมานเพิ่นสิประสบการณ์จากการเป็น ไปเฮ็ดเฮือนนำเพิ่น
ถึงมือมันหลายนี่แหล้ว ก็ว่ามันได้เฮ็ดเองก็ได้
<laughs>
ก็ว่ามัน นี่ก็คือจังซี่ก็ไปซื้อเขามาเด้นี่ก็ได้
คือเพิ่นมาเอามื้อนี้นี่ เพิ่นสั่งงานช่างต่ออยู่อะค่ะนี่
สั่งม่วน
แสดงว่าฝีมือดีเนาะ
โอ้ย ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ ก็ว่ามันพวกอันนั้น ฟังนี่ล่ะผู้อัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนั้นนี่ อันนั้นอยู่นี่ นี่แถบข้างนี่เขาเจ้าที่คันแถบข้าง
ก็แสดงว่ามีงานตลอด บ่ได้ว่างเลยเด้อค่ะ ถ้าคนสนใจเด้อค่ะ ติดต่อช่างหมานทางใดเนาะ
ทางเบอร์โทรก็ได้
ค่ะ เบอร์หยังค่ะ
นั่นน่ะ ถามยายยาย เออ ป้ามีเบอร์ใดลูก บอกเพิ่นสิล่ะ
063 368 9242 ค่ะ โอ้ ช่างหมานโทรมาได้เลยแม่นบ่ค่ะ ต้องจองล่วงหน้าอยู่บ่ค่ะ
โอ้ย คักมันนะ
คักมัน
นี่ยะนี่ อยู่บ้านหนองสนมนี่
ค่ะ
ได้อยู่สี่ชุด เพราะว่างานมันเข้ามาบัดนี้เขาเจ้าก็
สี่ชุด
เลยรอถ้าเอาให้ปีใหม่แล้วซะก่อนว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
พวกเตียงนอนเตียงหยังคือกัน
คือเขามาเฮ็ด สั่งเฮาเฮ็ด เขาเห็นเฮาเฮ็ดงาม เขาก็สั่งมาเลย
นี่
เรื่อยๆ อ๋อ คือไล่คร่าวๆ นี่จักชุดก็ค่ะ
เดี๋ยวนี้ม้วนค้างอยู่นี่ประมาณห้าชุด
ห้าชุดกับรวมของเพิ่นนี่นำอยู่
บ่ บ่เกี่ยวกับเพิ่น
หกเจ็ดชุดพุ้นเด้อ <laughs> เป็น 10 ชุดแล้วตัวนี้
ก็สิรัดให้เพิ่นก่อน
ค่ะ
คือเปิด
อ๋อ นี่เปิดกิจการ สั่งโต๊ะก๋วยเตี๋ยวก็ยังได้เฮ็ดให้เนาะค่ะ ช่าง
เฮ็ด เฮ็ดนี่ เขาเจ้า
ค่ะ
บอกว่าเฮ็ดมิ่งให้แน่ก็ได้เฮ็ด
ค่ะ
ผู้ใดเพิ่นงานเพิ่นฟ้าวเพิ่นก็บอกว่า เออ เฮ็ดให้ก่อนเด้อ
ค่ะ
เฮ็ดให้เพิ่นก่อน
ค่ะ
ม่วนใดเพิ่นอันนั้นก็ใจเย็นๆ ไป ผู้ แต่ว่ามันก็ดีกว่าเฮาเป็นอันนั้น
เป็นลูกจ้าง
เฮา บัดนี้คือกรีดยางจังซี่มันก็บ่ได้กรีดแล้ว มันต้องให้คนกรีดให้
ค่ะ
เพราะว่ารายได้มันก็ดีกว่ากรีดยาง อ๋อ บอกซื่อ
อีกอย่างราคาก็บ่แพงเนาะ พอฟังเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ ผู้ใดสนใจเด้อค่ะ ทักช่างหมานเข้ามาได้เด้อค่ะ เด้อ ติดต่อสอบถามเพิ่นเข้ามาทางเบอร์โทรที่เดี๋ยวจะขึ้นให้ในคลิปเด้อค่ะ ต้องโทรจองล่วงหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดให้บ่ทัน มีรายได้เนาะ ตาเนาะ ฝีมือล้วนๆ บ่ขยัน ขยันบ่อดแม่นบ่ตา
นี่ อ๋อ บอกง่ายว่าเฮาบ่ได้ไปไสมาไสมันก็สำบาย
ค่ะ
บัดนี้คือหนึ่งงัวควายเฮาก็ได้เลี้ยง
ค่ะ
บัดนี้มันบ่ได้ว่าตื่นเช้ามาต้องกินข้าวแล้วไป 2 โมง 5 โมงกลับบ้าน
ค่ะ แม่นบ่ ค่ะ
ก็จั่งสิได้เงินเขามื้อละ 300-400
ค่ะ
มันถึงเฮ็ดอยู่นี่ เออ เจ้าอยากไปไสก็ไปได้
ค่ะ
กลับมาเจ้ามาเฮ็ดเอา
ค่ะ
คืออันนั้นก็นี่ล่ะโตสำบายใจ
มีความสุขนำเนาะค่ะเนาะ
คือเมื่อวานนี่ เออ หมู่มากินปูกินปลาอยู่นี่แล้ว เขาเอาไม้มาให้ซอย คือวังเช้านี่ เขาก็ซอยให้เขานั่นก็ได้ 1,000 กว่าบาท
โอ้ มื้อเดียว
มันก็บ่พอมื้อดอก
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อันงานมันก็มีเรื่อยๆ นั่น
ค่ะ ที่สำคัญได้อยู่กับครอบครัวเนาะค่ะตาเนาะ
แม่
ได้อยู่กับลูกกับหลาน
เฮ็ดหยังก็สำบาย
สำบายใจ
แม่น
แม่น
อยู่ตรงหน้าเฮา
งานก็มีตลอดดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณช่างหมานหลายๆ เด้อค่ะ ให้ความรู้ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนผู้ใดสนใจก็ติดต่อช่างเพิ่นเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิลงให้ทางคลิปนะคะ เพิ่นอยู่ประจำค่ะ แต่ให้โทรล่วงหน้าเด้อค่ะ งานฝีมือราคากันเองนะคะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่เขามาส่ง มาชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สิพาไปทุกคนไปเบิ่งรับชมคลิปอีหยังอีกต่อไปนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ